โอเค ไม่ต้องห่วงอะไรนะ ราบรื่นทุกอย่างขับรถดีๆ กาโมโตโกกิคุงอ๋อซูเกะ ชมพู่ไปขึ้นทะเบียนบ้าน น้อง อันนี้เช็ดข้างนึง ถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้วค่ะ จะตารถ ลงไปเก็บก่อนแป๊บนึง ยายไม่กล้ามายายปิดประตูล็อกก่อนแล้วเรียบร้อย บ่อยากเห็นหน้าร้าน <laughs> ยานไหน้ำ เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะ เดี๋ยวเอาเด็กไว้ เราเอานี่ไปด้วยสิ ตัวเล็กๆนี่มีแต่ปัญหาซื้ออะไรอีก เธอ เราจะขึ้นเครื่องแล้วนะ เธอจะมา ซื้อของอยู่ เอาของกับไส้ไปเก็บด้วยพอเสียง เธอจะไปด้วยไม่ได้นะ พอแล้ว พรุ่งนี้ก็ได้เจอพี่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากกว่าความคิดของเรา
3 เดือนก็เหมือน 3 วัน
สู้ๆเด
อยากตาย ฟันเหลือง
เออไม่ต้องรีบก็ได้กินให้หมดก่อนค่อยไป ซาลาเปาหมูเด้งมีอะไรจะพูดกับพี่ไหม พี่จะไม่ได้มาหาแล้วนะ เจอกันใหม่เทอมหน้า เอาก็ไปเป็นปีกว่าเธอจะเรียนจบ
เข้าใจไหม จะเบ้ายากเหรอ ส่งไปแล้วไม่รับคืนนะ เข้าใจไหม
ต้องไปสู้ สู้เอา
ได้ยินไหม เดินทางปลอดภัย เจอกันใน Free Fire
ใน Free Fire ประสาทโอ้ยพอเพิ่นก็ได้
เราจะคุยกันได้เฉพาะ Free Fire
หมูเด้งมีอะไรจะพูดกับพี่ไหม บอประสาทหามันนี่ ซาลาเปาล่ะ ไม่พูดอะไรกับพี่เลยเหรอ นี่ที่ยืมไปอ่ะจะจ่ายตอนไหน อย่างนี้เหรอ เงินที่ยืมจะคืนตอนไหน ไปกอดตาเลี้ยวไปไหว้ปลาไปไหว้ตาด้วยไหว้พ่อไหว้แม่ด้วย ไหว้แม่ด้วย ไหว้แม่หรือยัง ไหว้ตาด้วย ขอบคุณตาที่ดูแล ขอบคุณมากๆนะคะ ซาลาเปาหมูเด้งไปกอดน้องด้วย รักกันกอดกันพร้อมกันเลยไป ไป ไปเร็วๆ ไม่คิดถึงกันหรอเลี้ยงกันมาคู่กัน กอดคอกันไป แต่สูสิว่าเห็ดหนาอย่างจังซี่ไป
ปีนึงถึงจะได้เจอกัน
เอ้ย ไปแล้วจะไปแล้ว ชมพู่อุ้มเอาน้องลูกขับรถดีๆเด้อฝากบอกแม่หน่อยเด้อเอ้ย
เออบ่ยากดอก เราก็สิเฮ็ดทำใจยาก
แม่ไปแล้วเด้อลูกเด้อ หมูเด้งแม่ไปแล้วนะพ่อไปเด้อ บักหลาเบิ่งยายนำเด้อ โอเค ไม่ต้องห่วงอะไรนะ ราบรื่นทุกอย่างขับรถดีๆ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็มาใหม่อีก3 เดือน มีจางแม่อยู่นี่ มีจางแม่อยู่นี่ อามิจังต้องถือไปเอง ขับรถดีๆ ไปกัน เราสามคนจะลากกันนั้นเหรอ โอเค จับดีๆนะ เปลี่ยนดีกว่าแม่ไม่มั่นใจ แม่กลัวน้องตก <laughs> ไปเดินไปก่อน เหนื่อยไหมคะ เอ้า เอาน้องนั่งตรงนี้นะคะ ก็จังก็สั่งไง
あ、のぞみちゃん。ああ。うん。
ยิ้มยิ้มใส่น้องดู ยิ้มใส่ตรงนี้ เอ้า
うん、あ、はい、はい、
รองเท้าหลุดเหรอ ไอ้กวะ
うん、うん、あ、いく。
อ่ะ ก็จังหิวบ่ลูกก็จังหิวครับ มิจังเห็นพี่กินก็กินตาม ฝนตกทั้งวันเลยจ้ามื้อนี้ เบิดมือเบิดคืนละมื้อนี้ทั้งอาทิตย์เลยพายุเข้าญี่ปุ่นในช่วงนี้ นะ อะไรกะ น่ะคนได้พ่อแม่แล้ว อมยิ้มยิ้มแบบเขินๆนะ อากาโมโตโกกิคุงอ๋อสุเกะ
ああ、すごい、すごい。
สุเกะ
これ、これ、これ。
อ้าลูกหัวให้แน่ลูกหัวให้แน่ อ๋อสุโกสุโก โอ้แบ่งขนมให้พี่ด้วย เมื่อกี้ก็แบ่งให้เอื้อยกิน เพิ่นเห็นเอื้อยอยู่ซื่อๆเพิ่นก็แบ่งให้ สกาโมโตะโกกิคุง เอา
あ、電車。
อะเดงจ้ะ รถไฟรถไฟมาไหม มิกิมิกิ
あ、こっち右来る。
โกจะ โกจังมิกิ บุระ สกาโมโตะโกกิคุงอ๋อ 嬉しいね。
仕事終わりのカンパニー、まだメール行く、一緒行く。みんな可愛いからいっぱいトークトーク。早い。
เออ เออเออเออ
うん。
เออมาแล้วมาแล้วเออ
電車。
เดงชะ เดงชะ ว้าว早い พอลงจากเครื่องแล้วจ้ะ มาถึงบ้านพ่อโกกิกะพามาที่อำเภอเลยจ้ะเพื่อจะเอาไซนิวการ์ดมายื่น ไอ้ลงทะเบียนหรือเฮ็ดอิหยังของเพิ่นสักอย่างนี่ล่ะจ้ะ ก็ประมาณว่าเป็นบัตรวีซ่าของชมพู่จ้ะกะ เอามายื่นที่อำเภอแล้วเวลาก็กำลังสิหมดแล้ว <laughs> ฟ้าวมาจ้ะพากันฟ้าวมา อันนี้เช็ดข้างนึง เช็ดให้น้องด้วยลูก เช็ดมือให้น้อง น้ำเอาผ้าไปเช็ดมือให้น้องน้องก็เลี้ยนอย่างเดียว เอาไปทิ้งถังขยะทีนี้ ถังขยะอยู่ไหน พี่น้องเขาเล่นกัน <laughs> โนโซมิกะหูงานค่ะ เมื่อไหร่ซูจะนอนกันนะ เมื่อไหร่จะนอน โกจังทำไมทำหน้าบิดหน้าเบี้ยว หนูอุนจิเหรอลูก <laughs> ของเด็กก็ไม่พูด ไปไหน หนูไปอุนจิเหรอ อื้อก่อน อื้อก่อน เออ มาให้กำลังใจกันละสู บ่หลับบ่นอน อ่ะ อื้อก่อนแล้ว อื้อก่อน อื้อก่อนเข้าไปนอน มาให้กำลังใจกัน เมื่อไหร่จะหลับจะนอน อื้อก่อน โกจังกับอื้อ อื้อให้เสร็จก่อนเร็วๆ เออ จักหน่อยกัน บ่ได้หลับได้นอนกันจักที ไม่ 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 ไม่เล่น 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 โอ๊ย ตายแล้วบัดนี้ เอาไป โอ้ เอาไปให้อ้ายเช็ด เอาไปให้อ้ายเช็ด เอาเช็ดสิ เช็ด เออ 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 ออกไป ออกไป เขาจะเช็ด เอาเบแล้วบัดนี้ เขาจะเช็ดจูจูเขาอ่ะ เครียด
เช็ด เช็ด
<laughs> งงเลยโกกี โกกีทำนะ เก็บด้วย เก็บด้วย เก็บนี่ด้วย โอเค ไป ไปนอน พอแล้ว ไป ทีนี้ เออ พอแล้วล่ะ เออ นั่นแหละ ไป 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 ไป